ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
อันนี้นะคะเป็น ดูการ์ตูนอ่านการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็ตอบคำถามข้อ 46 ถึง 47 เป็น comics เป็นการ์ตูนชอบมากเลยนะคะ เรามาดูพร้อมกัน ผู้ชายคนนี้นะคะถามพูดว่า "I'd like to see the doctor." น้องเห็น apostrophe d ตรงนี้ย่อมาจาก would ค่ะ พี่เขียนเองเลยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะไม่เห็นไง มันตัวเล็กมาก ดูของน้องๆตามนะคะ ก็คือผมอยากจะพบคุณหมอครับ เขาพูดนะคะ พยาบาลก็บอกว่า "Certainly, sir." Certainly ก็คือ แน่นอน certain แปลว่าแน่นอนเนี่ย Certainly, sir แน่นอนค่ะท่าน แล้วพูดต่อว่า "Have a seat and he'll see you shortly." กรุณา have a seat ก็คือนั่งลงก่อน และ he อันนี้ย่อมาจากอะไร will ใช่ไหมคะ for L อย่างเงี้ย He will see you shortly จะมาพบคุณในไม่ช้านะคะ ทีนี้ก็ต่อมาเขาก็บอกว่า "If you don't mind, I will just stand." ผู้ชายเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่แคร์ ถ้าคุณไม่ว่านะคะ ถ้าคุณจะไม่หมายเนี่ย ไม่ว่าเนี่ย I will just stand ผมขอยืนแทนได้ไหม พออ่านรู้เรื่องแล้วเราก็มาตอบคำถามนะคะ ข้อ 46 ก่อนเลย บอกว่า Based on what the man is wearing, he can assume that he is a หรือ an จุดๆข้อที่ 1 Viking ข้อที่ 2 Roman ข้อที่ 3 Indian หรือข้อที่ 4 Arabian เขาบอกว่า based on ก็คือบอกว่า based on ก็คือขึ้นอยู่กับหรือว่าเป็นฐานอะก็คือจากเรื่องของเราอะจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ Based on what the man is wearing จากเรื่องจากการสวมใส่เสื้อผ้าของผู้ชายคนนี้นะคะ We can assume assume บอกเป็น verb แปลว่าสันนิษฐาน เราสามารถสันนิษฐานได้ว่า เขาเป็นอะไรคะ ข้อ1ไวกิ้งก็คือเป็นคนไวกิ้ง ข้อ2โรมันก็คือเป็นคนโรมัน ข้อที่3 Indian เป็นคนอินเดีย ชาวอินเดียอะไรเงี้ย ข้อที่4 Arabian ก็คือเป็นชาวอาระเบีย ทีนี้มาดูการแต่งตัวของผู้ชายคนนี้กันค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาแต่งตัวยังไงนะคะ มีหมวก มีเขาด้วย มีหนวดเยอะเลย แล้วก็มีเสื้อแบบอย่างนี้เหมือนฟลินสโตนปะ ใส่เสื้ออย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นแบบอย่างเงี้ยเนาะ มันเรียกว่าไวคิง ไวคิงก็คือพวกแบบ ที่แต่งตัวแบบเนี้ย ที่มีใส่ชุดมีเขาแอสที่ใส่หมวกมีเขาใส่เสื้อแบบขนสัตว์แบบเนี้ย แล้วคือไวกิ้งเขาจะแบบล่าสัตว์อะไรเงี้ย ดังนั้นเขาไม่ใช่คนโรมัน โรมันต้องแต่งเป็นชุดแบบกรีกอะน้องที่เป็นผ้าขาวๆพันๆอะ Indian ก็แบบเหมือนอินเดียแดงที่แบบว่าเราเห็นเราก็รู้ว่าส่วนอาราเบียนี่พี่ไม่แน่ใจ แต่ในที่เนี้ยมันก็คือไวกิ้งเพราะว่าแต่งตัวใส่หมวกมีเขา เป็นเสื้อผ้าขนสัตว์อย่างเงี้ย ก็คือตอบข้อที่1นะคะ 46 ข้อ 47 ค่ะ Why did the man say if you don't mind I will just stand? It is because จุดๆข้อที่1 He does not mind sitting. ข้อที่2 He prefers standing to sitting. ข้อที่3 He can't wait to see the doctor. ข้อที่4 He is afraid that he might hurt himself. ข้อ 47 นะคะ ถามว่าทำไม Why did the man say ทำไมผู้ชายคนนี้พูดว่า if you don't mind I will just stand. ถ้าคุณไม่รังเกียจผมขอยืนนะครับ อะไรอย่างนี้นะคะ It is because ก็คือมันแปลว่า มาดูข้อแรกนะคะ He does not mind sitting เขาไม่รังเกียจที่จะนั่ง ข้อที่2นะคะ He prefers standing to sitting เขาชอบยืนมากกว่านั่ง Prefer จุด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  to จุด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 นะคะ น้องสังเกตจะใช้กับ to prefer to prefer to นะคะ prefer standing to sitting ชอบยืนมากกว่านั่ง อันที่3นะคะ He can't wait to see the doctor. เขาไม่สามารถที่จะรอคอยในการที่จะพบกับคุณหมอได้นะคะ หรือข้อที่4ค่ะ He is afraid that he might hurt himself. เขาเนี่ยกลัวว่าเขาเนี่ยจะทำให้ตัวเองเจ็บนะ ทีนี้เรามาดูใน comics ของเรานะคะ ในการ์ตูนของเรา ทำไมถึงพูดว่า if you don't mind I will just stand ดูที่ก้นของคุณผู้ชายนะคะ เขาโดนกระสุนไม่ใช่กระสุน เป็นลูกดอกธนูปักที่ก้นอยู่ เขาก็เลยบอกว่า if you don't mind I will just stand ถ้าคุณไม่รังเกียจผมขอยืนครับ เพราะอะไร เพราะอันที่หนึ่งบอกว่าเขาไม่รังเกียจที่จะนั่งหรือเปล่า ก็มันไม่เข้าอ่ะ ก็คือเขาจะยืนอ่ะ ถ้าเขาไม่รังเกียจที่จะนั่งเขาก็นั่งใช่ไหม อันที่สองคือ he prefers standing to sitting เขาชอบยืนมากกว่านั่ง หรือเปล่า คือเขาไม่ได้ชอบยืน คือเขาต้องยืนเพราะว่าเจ็บก้น เพราะฉะนั้นข้อ 2 ไม่ใช่นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ he can't wait to see the doctor เขาไม่สามารถรอที่จะเจอคุณหมอได้ ใช่ปะคะ ไม่ใช่นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ he is afraid he might hurt himself เขาเกรงว่าหรือกลัวว่านะคะเขาเนี่ยจะทำให้ตัวเองเจ็บก็คือทำร้ายตัวเอง ดูนะ น้องก้นมันโดนธนูปักเงี้ยมาถ้ามันนั่งไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจ็บ เพราะฉะนั้นที่เขาไม่นั่งเขาก็คือเขา afraid that he is afraid that he might hurt himself ซึ่งตรงกับ choice ข้อที่ 4 ค่ะ 47 ก็เลยตอบ 4 พอนั่งไปทำไมลูกดอกก็ปักก้นยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมตอบ 4 นะคะ ข้อ 48 ถึง 50 นะคะ เป็นให้เราอ่านกลอนบทนี้แล้วก็ตอบคำถามค่ะ What is this life full of care? We have no time to stand and stare, no time to see in broad daylight. Streams full of stars like skies at night. มาดูนะคะมาดูนะ What it พี่จะแปลทีละท่อนนะให้น้องฟัง What is this life full of care? ชีวิตนี้คืออะไร ช่างเต็มไปด้วยการเฝ้าดูแล เข้าท่า We have no time to stand and stare. เราไม่มีเวลายืนจ้องดูบ้างเลยหรือ Stare แปลว่าจ้องมองดูนะคะ เป็น verb นะคะ อันที่สามนะท่อนที่สาม No time to see in broad daylight ไม่มีแม้เวลาที่จะมองแสงตะวันยามกลางวัน Daylight ก็คือช่วงเวลากลางวันใช่ปะ Broad ก็คือกว้างๆอ่ะ เป็น adjective แปลว่ากว้างๆ คือไม่มีแม้แต่เวลาจะมองแบบแสงพระอาทิตย์อะไรเงี้ยตอนกลางวันอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ประโยคที่ท่อนที่สี่ Streams full of stars like skis at night หรือแม้แต่ดาวบนฟ้ายามค่ำคืนนะคะ ก็คือไม่ได้เห็น โอเค เรามาดูข้อ 48 นะ เราก็ดูอ่านกรอแล้วก็ตอบคำถาม What is the picture this poem has painted? ข้อที่ 1 A man standing by himself. ข้อที่ 2 A dark sky with lots of stars. ข้อที่ 3 Beautiful streams sparkling in the sea. ข้อที่ 4 Stars shining brightly in broad daylight. ข้อนี้นะคะเขาถามถึง What's the picture that poem has painted? เขาถามถึงรูปภาพที่บทกวีที่กลอนบทนี้นะคะ paint ก็คือวาดรูประบายแบบเหมือนวาดแบบพรรณนาภาพแบบเป็นวาดรูปวาดแบบรูปไหน ข้อหนึ่งนะคะ A man standing by himself ก็คือ standing by himself ก็คือยืนโดยลำพังตัวเอง คือยืนอยู่คนเดียวอ่ะ เป็นผู้ชายที่ยืนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว อันที่สองนะคะ A dark sky with lots of stars ท้องฟ้าที่มืดครึ้มกับดาวที่แบบมากมายนะคะ ข้อที่ 3 Beautiful streams sparkling in the sea ก็คือประกายระยิบระยับบนผืนผิวทะเลอะไรเงี้ย sparkling แปลว่าระยิบระยับนะคะ อันที่สี่ค่ะ stars shining brightly in broad daylight ก็คือ ดวงดาวที่แบบเหมือนแบบว่าส่องแสงแบบ brightly อย่างสว่าง ในตอนกลางวัน อ่านบทกวี อ่านบทกลอนนี้เราจะ paint ออกมาระบายสีวาดรูปออกมาเป็นรูปไหน คือเขาพูดถึงอะไรคะ ชีวิตคืออะไรเต็มไปด้วยการดูแล เราไม่มีแม้แต่เวลาที่จะยืนแล้วก็จ้องมองดูนะคะ ไม่มีเวลาที่จะมองไปในช่วงเวลากลางวันเห็นแบบพระอาทิตย์ตอนกลางวันหรือแม้แต่ดาวบนท้องฟ้าเราก็ไม่ได้เห็น เพราะฉะนั้นเหมือนเขาพูดถึงเขาเหงาว่าแบบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นรูปภาพที่เขาแบบจากบทกวีเนี้ยก็สามารถพรรณนาหรือว่าวาดรูปให้เป็นภาพตรงกับข้อที่หนึ่งค่ะ ผู้ชายที่ยืนอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวก็คือไม่มีแบบไม่ได้มองเห็นแบบแสงอะไรเงี้ย คือแบบเป็นอารมณ์เหงาอะข้อที่สองบอกว่าฟ้ามืดที่เต็มไปด้วยดาวมันก็ไม่ใช่นะ ข้อที่สามก็ไม่ใช่เหมือนกัน ข้อที่สี่ที่แบบดาวที่ส่องสว่าง ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น 48 ตอบข้อที่ 1 ค่ะ ข้อ 49 ค่ะ What is the poet's message to the reader? ข้อ 1 We should lead a careful life. ข้อที่ 2 We must not pollute our streams. ข้อที่ 3 We must work hard during the day.
ข้อที่ 4 We should take time off to enjoy nature. ข้อนี้นะคะเขาถามว่า poet นะก็แปลว่ากวีค่ะ เป็นคำนามนะคะ What is the poet's message to the reader? ก็คืออะไรที่เป็น message คือข้อความจากกวีที่แต่งเนี่ยไปถึงผู้อ่าน ข้อหนึ่งนะคะแปลว่า we should lead a careful life แปลว่าเราควรจะดำรงชีวิตอย่างระมัดระวัง lead ก็คือนำทาง หรือนำทางชีวิตไปด้วยความระมัดระวัง เหมือนนำหรือนำทางหรือนำก็เหมือน leader อะน้องได้ยินคำว่า leader ใช่ไหมคะ แปลว่าผู้นำ เหมือน cheerleader ก็คือผู้นำเชียร์เป็นต้นนะคะ ข้อที่ 2 We must not pollute our streams. เราไม่ควรที่จะทำให้ลำธารของพวกเราสกปรก stream คือลำธารลำน้ำ pollute ก็คือทำให้สกปรกนะคะ Pollute ก็คือเหมือนแบบทำให้เป็นมลพิษอะไรอย่างเงี้ย เป็น verb เหมือน pollution pollution เป็นคำนามของ pollute แต่อันนี้เป็น verb นะ ส่วน pollution เป็น noun แปลว่ามลพิษ pollute ก็แปลว่าทำให้สกปรกทำให้เกิดมลพิษอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเราไม่ควรทำให้ลำธารสกปรกหรือเกิดมลพิษ ข้อที่ 3 We must work hard during the day. เราเนี่ยจะต้องทำงานอย่างหนักในระหว่างวัน หรือข้อที่ 4 We should take time off to enjoy nature. เราควรที่จะแบบว่า take time off ก็คือแบบหยุดพักอะก็คือหยุดอะเพื่อที่จะ enjoy ก็คือบอกว่ามีความสุขสนุกกับธรรมชาติบ้างนะคะ ข้อนี้นะคะเหมือนกับว่าที่เขาพูดเนี่ย ที่ตอนแรกเราตอบคำถามข้อ 48 ไปแล้วว่า จากกวีเรื่องนี้เนี่ยเขาพรรณนาถึงผู้ชายคนเดียวที่ยืนอยู่โดดเดี่ยว ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาก็พูดถึงว่าเราเนี่ยไม่มีเวลา we have no time to stand and stare, no time to see in broad daylight streams full of stars like the skies at night. คือพูดถึงธรรมชาติ ไม่มีเวลาที่จะแบบมองดวงอาทิตย์ในตอนกลางวัน ไม่มีเวลาที่จะแบบว่ามาดูลำน้ำตอนกลางคืนที่แบบว่ามันเต็มไปด้วยดาวอะไรเงี้ย เห็นดาวตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาที่จะ enjoy nature แบบสนุกแบบว่ามีความสุขกับธรรมชาติบ้างเลยนะคะ ทีนี้มาดูว่าข้อไหนที่เราควรจะตอบกันในข้อที่ 49 We should lead a careful life. ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เป็นสิ่งที่ผู้เขียนต้องการบอกปะคะ ไม่ใช่ใช่ไหมข้อหนึ่งผิด ข้อ2ล่ะ We must not pollute our streams. ถึงหลายคนโดนหลอกเพราะคำว่า streams แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ คือเขาต้องการจะบอกว่าตอนคืนเนี่ย เวลาแบบว่าตอนดึกๆตอนกลางคืนสายน้ำอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนกลางคืนมันมีดาว ดาวมันก็สะท้อนกลับมาทำให้เกิดแบบว่าเป็นเหมือนดาวอะที่สายน้ำตอนกลางคืนระยิบระยับทอแบบก็คือเขาต้องการที่จะแสดงถึงความสวยงามของธรรมชาติ ข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรทำให้ลำธารสกปรกอันนี้ผิดนะคะ ข้อที่3ค่ะเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องทำงานอย่างหนักในระหว่างวัน ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาแม้แต่จะมองพระอาทิตย์ตอนกลางวันเลย แสดงว่าเราทำงานหนักไปจะไม่มีเวลาที่จะมองดูธรรมชาติบ้างเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อที่ 4 We should take time off to enjoy nature. เราต้องควรจะหยุดพักหยุดอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ enjoy สนุกแบบว่า enjoy ไปกับมีความสุขไปกับธรรมชาตินะคะ 49 ก็เลยตอบช้อยข้อที่ 4 นั่นเอง ข้อ 50 ค่ะ What is the tone of the poem? ข้อ 1 satirical ข้อ 2 sarcastic ข้อ 3 argumentative ข้อ 4 persuasive ข้อ 50 นะคะ ถามถึงโทน โทนก็คือน้ำเสียงนะคะ น้ำเสียงหรือความรู้สึกของ poem ก็คือบทกวีนะคะ คือบทกวีเนี่ยเขามีน้ำเสียงเวลาแต่งเนี่ยมีความรู้สึกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อแรกเนี่ย satirical satirical คือเสียดสี ข้อที่ 2 sarcastic แปลว่าเหน็บแนม ข้อที่ 3 argumentative argumentative แปลว่าแบบซึ่งชวนโต้เถียงอะส่วนข้อที่ 4 นะคะ persuasive ก็คือจูงใจ ทั้ง 4 คำนี้เป็น adjective หมดเลย น้ำเสียงของกลอนหรือกวีบทกวีบทนี้นะคะ เขาเป็นน้ำเสียงแบบไหน คือเขาต้องสื่อถึงเรื่องอะไร มาดูกันเสียดสีเหน็บแนม ชวนโต้เถียงทะเลาะหรือว่าจูงใจ อ่ะ มาดูน้องดูแค่คำเริ่มต้นนะ What is this life? ชีวิตนี้คืออะไร Full of care เต็มไปด้วยความแบบว่าเต็มไปด้วยความแบบว่า care หรือเปล่าเฝ้าดูแล อย่างนี้ We have no time to stand and stare, no time to see in broad daylight, steams full of stars like a skies at night. คือเหมือนกับว่าอันเนี้ยมัน เหมือนมันเป็นการเสียดสีชีวิตหรือเปล่าคะน้องที่เขาพูดเริ่มต้นก็บอกว่า what is this life แล้วว่าชีวิตนี้คืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องอยู่ในการดูแลของคนอื่นตลอด คือแบบอยากมีโอกาสได้แบบว่าดูแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย หรือก็ แบบไม่มีเวลาที่จะดู ดวงดาวบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็เป็นแนวเสียดสี เสียดสีตรงกับข้อที่1นะคะ 50 ก็เลยตอบ satirical ข้อที่ 1 มันไม่ได้ชวน มันไม่ได้เหน็บแนม หรือไม่ได้แบบว่าชวนทะเลาะโต้เถียงอะไรถ้าชวนทะเลาะโต้เถียงมันอาจจะ เป็นแบบว่าอันนี้อย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยแบบเถียงเถียงกัน persuasive เป็นการจูงใจ ไม่ได้เป็น persuasive ด้วย 50 ก็เลยตอบ choice ข้อที่ 1 ค่ะ satirical นั่นเองค่ะ
ตำนานที่เล่าขาน เป็นวิชาการที่ลึกซึ้ง เป็นมนต์ขลังที่ตราตรึง เราจึงถ่ายทอดจากความทรงจำ